จานดำไดนาแซด ชุดเครื่องนอนโตโต้ อุทัยทิพย์น้ำสกัดจากสมุนไพร มาจิคลีนเทอร์โบพาวเวอร์สำหรับห้องน้ำ
กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ กับช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ค่ะ
เย้
ตอนนี้นะคะเป็นบรรยากาศที่ตื่นเต้นมาก ๆ เลย เพราะว่าเราอยู่ในรอบชิงแชมป์ประจำเทอมนะคะ ในรอบของเพลงเมดเล่ซึ่งเราจะรู้และในอีกไม่กี่นาทีว่าใครจะได้เป็นแชมป์อ่ะ
ค่ะ
ผ่านไปแล้วโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกเขา 3 เพลงรวดไม่ว่าจะเพลงสาว
ใช่ค่ะ
AM ไม่ว่าจะเพลงรักบ้านทุ่งไม่ว่าจะเป็นเพลงเอกลักษณ์ไทย
ครับผม
ทำไม่ดีนักดนตรีก็เล่นโอเคใช้ได้นะใช้ได้นักดนตรีใช้ได้
มาถึงคู่แข่งค่ะนั่นคือโรงเรียนวัดสระแก้วนะคะจากจังหวัดนครราชสีมาค่ะบทเพลงทั้ง3เพลงนะคะแต่ว่ามี1เพลงนะคะพี่โน้ต
ค่ะ
อ่ะ
แต่ละโรงเรียนเลือกเองแต่ว่าซ้ำกันนั่นคือบทเพลงเพลงรักบ้านทุ่งนะคะ
อ๋
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยแต่ว่าโรงเรียนนี้จะมีขยับขยับนิดนึงสุดท้ายจะเป็นเพลงเร็ว
อ เป็นยังไงฮะ
3 เพลงเพลงอะไรบ้างเนี่ย
อ๋อเหรออีกสองเพลง
เพลงรักบ้านทุ่งเพลงที่2ก็ขอให้โสดที่เธอเพลงที่3ก็3โห3ชา
เจอ
โอ้โห
เหมือนเป็นสเต็ปอะช้าแล้วก็เริ่มมีจังหวะนิดนึงแล้วก็มาสามช่า
เร็ว
เมดเล่เนี่ยบางทีมันไม่ได้เอาหัวหัวหัวมาร้องบางทีอ่ะอันนี้ขึ้นหัวเพลงแรก พอเพลงที่สองอาจจะเป็นช่วงท่อนกลาง
ค่ะ
แล้วเพลงที่สามอาจจะเป็น ท่อนฮุกหรือท่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆจะต้องตั้งสติให้ดีๆ ตั้งสมาธิ เพราะว่าบางทีพี่ฝนร้องเองพี่ฝนยังลืมเลยว่าเอ๊ะบางทีตัดเมดเล่มาแบบนี้เอ๊ะมันขึ้นตรงไหนนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสติเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือเราจะต้องซ้อมมาอย่าง
สมาธิต้องดี
ใช่สมาธิต้องดี
เรื่องของการเต้นบ้างดีกว่าค่ะ พี่เบิร์ตค่ะ
เช่นเดียวกันครับคือในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับจากเร็วมาช้าช้ามาเร็วผมไม่ทราบว่าเขาเรียงอย่างไรนะครับแล้วก็เล่าเรื่องอย่างไรสร้างสรรค์ท่าทางแล้วก็ตีความหมายออกมาอย่างไรอันนี้น่าสนใจอยากจะเห็นแล้วก็เครื่องแต่งกายนะครับมีผลว่าการเต้นนะครับ
ค่ะ อือหืออือหือ
ถ้าเพลงเร็วเต้นแบบนี้เสื้อผ้าที่เตรียมมาเหมาะสมไหม
ค่ะ
เพลงช้าเสื้อผ้าที่เต้นกับท่าเต้นมันเข้ากันได้ไหม
อือหือ
ทำให้เป็นลักษณะกลางๆหรือเปล่าดีไซน์ยังไงหัวยังไงท้ายยังไงอันนี้น่าดูครับ
อ้าว
เอาละค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะคะ ไปพบกับเพลงเมดเล่จากโรงเรียนวัดสระแก้วจากจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
บัวงามชูดอกออกบานสวาย ดอกยอนอ่อนไฟ พลิ้วใบขยำขยม เขียดน้อยครางออดเห็นมันไล่กอดกันกลม ตะวันก็หลบดวงจม หลังดงพระคม สองภูมิ แอบมานั่งพิงหลังแนบชายตะลิ่ง เพลงรักอ้อยอิงลอยมาจากท้ายทุ่งไอ้หนุ่มบ้านไหนนะแข็งใจมานั่งตบยุง ร้องเพลงอวดป้าอวดลุงทำไมต้องยุ่งกับแก้มผู้หญิง ลมรอยช่วยแก้มแบบแกบรังแก แกล้งกันแท้ๆรังแกไม่หยุดไม่นิ่ง อยากให้สายลม เหมือนลมจูบคนจริงๆลมไม้คำนี้เงายิ่งหอบใครมาทิ้งสักคนสิลม อยากทราบว่าสาวคนนั้นเขาเป็นแฟนกันหรือว่าเป็นใคร ถ้าเป็นแฟนฉันก็ขอโทษแต่ถ้าเธอโสดฉัน ก็ดีใจ เพราะไม่ได้แย่งของรักใคร ให้เจ้าของเขาต้องหัวหมุน ก่อนจากกันเขายังหันมองตาเลือดสาวสู่ส ฉีดหน้า จะนุ่นใกล้เขาแล้วใจเราว่าวุ่น เจ้าพระคุณขอให้โสดที่เธอ ขอให้โสดที่เธอ
พี่คะพี่ผู้ชายคนเมื่อกี้พี่หนูเองค่ะเขายังโสดอยู่ไม่มีแฟน หมู่บ้านเราติดกัน เรามารวมหมู่บ้านกันดีไหมคะพี่
ดีดี
ถ้างั้นหนูจะให้พี่ชายหนูยกขันหมากมาสู่ขอเลย
บ้านน้องโชคดีข่าวว่าบ้านพี่ก็โชคดีเหมือนกัน ข่าวว่าได้รางวัลเรื่องความขยันทั้งหมู่บ้านใช่ไหม หมู่บ้านติดกันชวนรวมบ้านกันละจะเอาหรือไม่ กะวันมันวันไหนจะเช่าเครื่องไฟมาโหรับทันทีเอา โหไว้ก่อนแล้วกันนะโหรอวันมันโหวันโชคดีเอาโหกันให้แรงๆเมื่อถึงวันแต่งแล้วค่อยมาโหอีกที โห ละเลโหยโหยละเลละเลโหยโหยละเลโหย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 
โอ้โห
โอ้ยมาสู่ขอแล้วเลย
ไม่ไหวแล้วเผลอแป๊บเดียวดูสิ
เอ้ยมีหนุ่มมาขอแล้ว
9 ขวบ มีหนุ่มมาขอแล้ว อันนี้เท่าไหร่เนี่ย27แล้ว
ไม่มีใครมาขอเลยมันน่าขายขี้หน้าจริงๆ
ยังไม่มีใครมาเลย
โอ้โห
อ้าวน้องขิมค่ะแนะนำตัวเองอีกทีค่ะ
แนะนำตัวเลยลูกวันนี้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชชาพรหอมขุนทศ ชื่อเล่นชื่อน้องขิม อายุ 9 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดสระแก้ว จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
9 ขวบเองอะ
เป็นยังไงคะน้องขิมขาได้โชว์ไปแล้วรู้สึกว่ามันโล่งไหมคะ
โล่งมากเลยค่ะ
โล่งมาก ไม่ใช่โล่งธรรมดาเนี่ยโล่งมาก
แสดงว่าก่อนที่จะร้องจะแข่งขันรู้สึกมันกดดันเหรอคะลูก
คะแนนเราเท่ากันอย่างเงี้ยค่ะ
มันกดดันไหม
กดดันไหม
ไม่หรอกค่ะ
ไม่นะคะ
แล้วพอร้องแล้วทำไมมันโล่งอะคะเพราะอะไรอะคะ
ก็เพราะว่าหนูกลัวว่าหนูจะทำผิดไงคะ แต่หนูไม่กังวลกับมันนะคะ
อ๋อ
นี่ ให้น้องขิมขอกำลังใจเลยจ้า
ขอ
ก็ขอกำลังใจจาก ทุกคนที่อยู่ใน สตูดิโอนะคะ ขอให้เป็นกำลังใจให้โรงเรียนของหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เอาละค่ะเชิญโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกค่ะ
เชิญเลย
มาประจำที่เล